สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องราวสุดแปลกแบบบ้าระห่ำนี้ เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับคนคนหนึ่ง ที่เขาไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้คาดคิดว่าชีวิตนี้นั้นจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ เหตุการณ์ช่วงที่แบงค์เรียนมหาวิทยาลัยที่หนึ่งในกรุงเทพ ตอนนั้นเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว หรือที่คนทั่วไปเห็นเขา ก็จะตัดสินได้เลยว่าเขาเป็นเสมือนเด็กเนิร์ด ใส่แว่นหนาเตอะ ใส่เสื้อเชิ้ตติดกระดุมบนสุด กระเป๋าใบใหญ่ๆ และทุกครั้งที่ไปเรียนหนังสือนั้น หรือตอนรับน้อง ก็มักจะโดนรุ่นพี่ที่มหาลัยแกล้งเป็นประจำ แบงค์คิดว่านี่คงเป็นการรับน้องที่รุ่นพี่ทำเหมือนคนทั่วไป แต่มันไม่ใช่แบบนั้น เพราะในแต่ละครั้งเขาจะโดนหนักกว่าคนอื่น และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความหลอนที่เขาได้เจอ ในช่วงกลางวันที่แสนน่าเบื่อ วันนั้นเป็นวันที่อากาศค่อนข้างร้อนอย่างมาก แบงค์ที่กำลังนั่งอ่านหนังสือที่ข้างตึก จู่ๆก็มีรุ่นพี่คนหนึ่ง เดินเข้ามาหาและทักทายว่า เฮ้ยไอ้น้อง เย็นนี้อ่ะไปหาพวกพี่ๆเขาด้วยนะ อย่าสายอ่ะ จากนั้นรุ่นพี่คนนั้นก็ส่งยิ้มให้แบบที่ไม่ใช่รอยยิ้มทั่วไป ซึ่งแบงค์เองก็ไม่ได้ตอบรับอะไรไป เขาทำเพียงแค่พยักหน้าตอบรับแค่นั้น ต่อมาในช่วงเย็น เขาได้ไปตามที่รุ่นพี่คนนั้นบอก และสิ่งแรกที่เห็นก็คือ รุ่นพี่มากมายกำลังรอแบงค์เพียงคนเดียว เขางงมากว่าเขาทำอะไรผิด ทำไมต้องมารอเขาเพียงคนเดียว และทำไมบรรยากาศในตอนนี้มันดูเครียดๆแบบที่ทำให้เขาอยากที่จะออกจากตรงนี้มากที่สุด แต่แล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งพูดออกมาว่า เฮ้ย ไอ้น้องแว่นน่ะ ออกมานี่ดิ ทำไมถึงมาช้าวะ ซึ่งแบงค์เองก็ทำตัวไม่ถูก เขาโดนรุ่นพี่ทำโทษอย่างหนัก ในตอนนั้นสภาพร่างกายและจิตใจของเขาย่ำแย่มาก จนในที่สุดเขาก็ต้องถูกแกล้ง ด้วยการเอาเชือกมัดตัวเขาไว้ที่สะพานข้างๆมหาวิทยาลัย และมันยังเป็นจุดที่ไม่ค่อยมีใครผ่านอีกด้วย หนักไปกว่านั้น เขาโดนรุ่นพี่เอาเทปปิดปาก เพื่อไม่ให้ตะโกนส่งเสียงอะไรออกมาได้ และก่อนที่รุ่นพี่พวกนั้นจะกลับ เขาได้บอกกับแบงค์ทั้งทั้งที่ยังโดนมัดไว้แบบนั้นว่า เดี๋ยวตอนเที่ยงคืนน่ะ พวกกูจะมาแก้ให้มึงเอง ถ้ามึงอยากให้กูยอมรับในตัวมึงแล้วก็นะ อดทนหน่อยแล้วกัน จากนั้น รุ่นพี่ก็เอามือมาแตะที่แก้มของแบงค์เบาๆ แล้วก็ยิ้มเล็กน้อย ก่อนที่จะเดินจากไป นาทีนั้น แบงค์พยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่มีใครที่ได้ยินเขา จนเวลาก็ล่วงเลยไป ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่ม โดยที่นานๆทีจะมีรถผ่านมาสักคัน และแต่ละคันนั้นก็ขับไปไม่มีวี่แววจะเห็นเขา เพราะจุดที่แบงค์อยู่นั้นมันเป็นจุดที่อับสายตาคนมาก จนสุดท้ายเขาเริ่มที่จะถอดใจ และอยากยอมแพ้ รอคอยให้รุ่นพี่ที่บอกว่าเดี๋ยวตอนเที่ยงคืนจะมาแก้เชือกให้ และสักพักเขาเองก็ผล็อยหลับไป แต่แล้วก็มีมือเย็นๆคู่หนึ่งมาแตะที่แก้มของเขาเบาๆ ซึ่งแบงค์เองก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้วยอาการงงเงียแล้วก็พูดว่า ขอบคุณมากๆนะครับรุ่นพี่ แต่เมื่อลืมตามามอง และเห็นชัดเจนว่า นั่นไม่ใช่รุ่นพี่ของเขา แต่เป็นใครที่ไหนไม่รู้ที่หวังดีจะมาช่วยให้ออกจากตรงนี้ พี่คนมาช่วยได้บอกกับแบงค์ว่า ไอ้น้อง มานอนทำไมตรงนี้วะ แล้วทำไมมาอยู่ในสภาพแบบนี้ด้วยอะ มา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  พี่ช่วยแก้ให้เว้ย จากนั้นพี่ชายใจดีคนนั้นก็ช่วยแก้เชือกให้กับแบงค์ เมื่อเขาลุกขึ้นและยกมือไหว้แทบไม่พัก ขอบคุณมากๆนะครับพี่ ไม่มีพี่มาช่วยผมคงโดนยุงกัดตายแน่เลยครับ พี่ชายคนนั้นก็มองหน้าของแบงค์แปลกๆ ก่อนที่จะถามว่า แล้วทำไมเองถึงโดนมัดไว้แบบนี้วะ ซึ่งแบงค์ก็อธิบายว่า พอดี รุ่นพี่ของผมเขาจะลองใจผมอะครับ จะมัดผมไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงคืน เขาจะมาแก้เชือกให้ครับ พี่ชายคนนั้นก็ทำหน้างงๆ ก่อนที่จะตอบกลับไปว่า เออ แต่เองมันน่าแกล้งจริงว่ะ พูดเสร็จเขาก็หัวเราะออกมา และโยนเชือกในมือทิ้งไป มามามา เดี๋ยวพี่ไปส่งเว้ย พี่ชายคนนั้นพูดกับแบงค์ แบงค์ที่ยังงงเล็กน้อยกับคำพูดของเขาก่อนหน้า และตัดสินใจคว้ากระเป๋าเรียนใบใหญ่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พี่ชายคนนั้น แต่ยังไม่ทันไร ด้วยความซวยหรืออะไรไม่ทราบ มอเตอร์ไซค์คันนั้นสตาร์ทไม่ติด และทำให้เขานั้นหงุดหงิดอย่างมาก จนแบงค์เองต้องปลีกตัวเองออกมามองไกลๆ พี่ชายคนนั้นหันหน้ามามองแบงค์และพูดว่า เอ็งกลับเองแล้วกันเว้ย พี่คงไปส่งไม่ได้แล้ว แต่เดี๋ยวจะเดินไปส่งตรงที่มีรถผ่านแล้วกัน จากนั้นพี่ชายคนนั้นก็เดินไปส่งแบงค์ตรงจุดถนนใหญ่ ที่พอมีรถวิ่งผ่าน ในเวลานั้น จู่ๆพี่ชายคนนั้นก็บอกว่า ที่บอกว่าเองน่าแกล้งเนี่ย กูพูดจริงนะ วันหลังอะ อย่าให้ใครแกล้งนะเว้ย จากนั้นเขาเองก็เห็นว่าข้างหน้าเป็นป่าทึบ เลยขอตัวไปฉี่ ปล่อยให้แบงค์ยืนรออยู่ตรงจุดเดิม ในตอนแรกแบงค์เองก็รอได้โดยไม่ได้เอะใจอะไร แต่พอเห็นว่ามันนานเกินไปที่คนคนหนึ่งจะฉี่นานขนาดนี้ เขาตัดสินใจเดินตรงไปที่พี่ชายคนนั้น แล้วก็เดินเข้าไปในป่าทึบ เมื่อเข้าไปแล้ว เขาไม่เห็นหนทางเลยว่า พี่ชายคนนั้นจะเข้าไปได้อย่างไร แต่แล้วก็มีมือคู่หนึ่งมาแตะที่ไหล่อย่างแรงและบอกว่า เฮ้ย จะมาแอบดูกูฉี่เหรอ เมื่อแบงค์หันไปก็เห็นว่าเป็นพี่ชายคนนั้น ซึ่งเขาเองก็ตกใจเล็กน้อย แต่ยังคิดว่าโชคดีที่เป็นคนไม่ใช่ผี และแล้วพี่ชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่า มาดูอะไรปะ พี่อยากให้ดูอะไรสักหน่อยวะ ซึ่งแบงค์เองไม่ขัดขืนอะไร เดินตามพี่ชายคนนั้นไป แต่ทว่าพี่ชายคนนั้นก็หยุดเดิน และยืนนิ่ง ชี้นิ้วไปที่โพรงหญ้า และหันมาบอกกับแบงค์ว่า ไอ้น้อง พี่ทำกุญแจมอไซค์ตกไปแถวนั้นอะ ช่วยหาให้หน่อยดิในโพรงหญ้าเนี่ย ซึ่งแบงค์เองก็ค่อยๆเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ตามที่พี่ชายคนนั้นบอก และจู่ๆก็มีใบหน้ายื่นออกมาจากโพรงหญ้า และมันก็เป็นใบหน้าของพี่ชายคนนั้น คนที่มากับเขาและพูดว่า กูบอกแล้วว่ามึงอะน่าแกล้ง แบงค์ตกใจมากกับสิ่งที่เขาเห็น และเขาก็ล้มลงไป แล้วเขาก็หันหลังจะไปดูว่าพี่ชายคนนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขาหรือเปล่า แต่เมื่อหันหน้าไป แล้วก็เห็นขาของพี่ชายคนนั้น เขาสบายใจขึ้นเล็กน้อย และสายตาก็ค่อยๆมองขึ้นไป และเห็นว่า พี่ชายที่มากับเขาคนนั้นไม่มีหัว และร่างกายที่ไม่มีหัวนั้น ก็ส่ายตัวไปมา และก็ลงไปดิ้นที่พื้น แบงค์เห็นแบบนั้นก็ตัดสินใจวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต กลับไปที่สะพานที่เขาถูกรุ่นพี่มัดเอาไว้ และเมื่อไปถึงก็เจอกับรุ่นพี่ที่มัดเขา ในตอนนั้นเป็นเวลาเกือบๆห้าทุ่ม แบงค์ได้เอาเรื่องที่เจอนั้นเล่าให้รุ่นพี่ฟัง แต่แทนที่รุ่นพี่จะหัวเราะกับสิ่งที่เขาเจอ ตรงกันข้าม พวกเขาก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปกับสิ่งที่แบงค์เล่า จากนั้นพวกเขาก็ลากแบงค์ไปที่อื่น เพื่อเล่าสิ่งที่เจอเหมือนกัน โดยรุ่นพี่ได้เล่าว่า สิ่งที่แบงค์เจอนั้น ไม่ใช่คนเดียวที่เจอ ยังมีอีกหลายคนที่เจอเหมือนกันถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ